เก็บภาพยามเย็นที่บ้านฝรั่งเศสมาฝาก นะคะ เพิ่งจะห้าโมงกว่าก็มืดแล้วค่ะที่นี่ แต่วันไม่มีมีแต่ฝนมีแต่หนาวค่ะ อากาศจะหนาวเย็นมาก ช่วงนี้รถจะเยอะ เพราะคนเลิกงานกัน อีกอย่างวันนี้คือวันจันทร์ด้วย เพราะหยุด หลายวัน วันนี้คนก็วิ่งหาซื้อของกินซื้ออาหารซื้ออะไรกันด้วย นี่แหละค่ะบรรยากาศยามเย็น ที่หน้าบ้าน หมู่บ้านแถวนี้ก็ยาม ส่วนมากแล้วจะอยู่แต่ในบ้านกัน เพราะว่าอากาศจะหนาวเย็น ส่วนมากจะทำงานกันอ่ะ พอวันจันทร์ปุ๊บก็จะไปทำงานกัน แล้วช่วงนี้โรงเรียนปิดด้วย แล้วก็โควิดอีกด้วย ก็เลยเป็นอะไรที่ว่าต้องอยู่แต่ในบ้านเงียบเหงา บ้านไหนๆก็เงียบ ตอนนี้ก็มีแต่แค่เสียงรถวิ่งผ่านมาผ่านไปแค่นั้นเองค่ะ นี่แหละค่ะ ในแต่ละวันก็จะมีแต่ความเงียบเหงา วังเวง ถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีเสียงได้เห็นผู้เห็นคนกันพลุกพล่าน ยามค่ำก็จะทำนู่นทำนี่ทำของกิน มีอะไรก็ได้พูดได้เมาได้มอยกัน เมืองไทยจะเป็นเมืองที่เลิศหรู เพอร์เฟกต์ ศรีวิไล ถ้าใครได้อยู่เมืองนอกแล้ว อยากจะกลับอยู่แต่เมืองไทย เมืองไทยเป็นเมืองที่พิเศษ แล้วก็วิเศษที่สุด มีทุกอย่าง มีน้ำทะเล มีภูเขา มีน้ำตก มีห้างให้เดิน คือมีให้ทุกอย่าง มีตลาด market กันเองหาพวกผักสดผลไม้สด มีอะไรหลายๆอย่างที่เมืองนอกไม่มี เมืองไทยมีให้เยอะมาก เห็นแล้วก็คิดถึงบ้าน อยากกลับบ้านแต่ก็ไปไม่รอดติดกับโควิด ช่วงนี้เริ่มมีวัคซีนละ ก็เริ่มจะได้เรื่องได้ท่าก็จะได้ฉีดวัคซีนกันก็จะได้เดินทางกันได้จะได้ไม่เสี่ยง โอเค สี่นาทีกว่าแล้วพอพักผ่อนเนาะ